นี้เป็น EP สองนะครับ จะมาดูการทำงานของตัวรถมันนะครับคร่าวๆนะครับ ครับ ก็มีแล้วก็เหยียบ เหยียบตัวนี้นะครับ เหยียบ safety นะครับ แล้วก็สไลด์กุญแจนะครับ นี่คันเร่งมือนะครับ นะครับ มันก็จะมี มันจะมีสามเกียร์นะครับสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอย แล้วก็มี low มี high นะครับลองดูนะครับ เกียร์ถอยก่อนนะครับ เกียร์ถอยนะครับนี่เกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็สองครับ สามนะครับ เราลองระบบดูนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็เกี่ยวเกียร์หนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าข้าวหนานะครับนี่นะครับ แล้วก็ใช้จอยนะครับ ตัว control นะครับ นะ สูงต่ำนะครับ เกี่ยวข้าวล้มดีนะครับ ตัวนี้นะครับ นะ แล้วก็เหยียบนะครับ แล้วก็ถอยนะครับ นะ ระบบไฟติดทุกดวงนะครับคันนี้ นะ นะ เดี๋ยวนะครับแล้ว ถ้าเราถ้าเรารถไม่เดินตัวตัวเกี่ยวก็จะไม่ทำงานนะครับ เราก็ลองดูนะครับทำท่อส่งดูนะครับ ข้าวเต็มนะครับ นะครับไม่ต้องกระสอบไม่ต้องใช้แล้วครับนี่นะครับ เสร็จแล้วก็เก็บนะครับ ไม่มีอะไรยากครับ อันนี้รถเดินโลนะครับคันนี้นะครับเดินโลนะครับ นี่ฮะ ไปเก็บข้าวร่มนะครับดูนะครับ เอาอีกคลิปหนึ่ง เอาอีก